สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้อยู่นะครับ เรามาดูขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งสามหกออกจากสถานี Samsen กันนะครับ เอ้ยไม่ใช่นะรถเปล่านะ ขออภัยนะอันนี้ไม่ใช่ขบวนหนึ่งสามหกนะครับ เมื่อกี้เห็นขบวนนี้มันจอดอยู่ตรง มันจอดอยู่ตรงสถานีนะนึกว่าขบวนหนึ่งสามหกนะ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะสวนกับขบวน รถด่วนพิเศษอุตรวิถีขบวนที่เก้าต่อนะครับ มาชมขบวนเก้าต่อเลยนะฮะ อิตาชิสี่ห้าศูนย์ห้านะ โอ้ตอนแรกนึกว่า ไอ้ขบวน ที่ผ่านเมื่อสักครู่นี้นะนึกว่าขบวนหนึ่งสามหกนะผมก็ขออภัยด้วยนะเห็นเขาเห็นขบวนนี้จอดนะ <laughs> ผมก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะครับนะว่าจอดทำไมนะ แต่ก็ช่างมันเถอะครับ สวยงามครับตู้สุดท้าย เข้าจอดสถานี Samsen นะครับผม สุดยอดเลยนะฮะ